กับดักหัวใจองค์ชายหน้าหวานตอนที่1ค่ำคืนแห่งการรอคอย พระราชาแห่งราชวงศ์โชซอน กษัตริย์ลำดับต้นๆของราชวงศ์ พระองค์เคยตรัสกับเหล่าบรรดาพระสนมรวมถึงพระชายา ตอนที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งองค์รัชทายาทว่า หากพระชายาไม่มีพระโอรส จนถึงเวลาที่ข้าสืบต่อราชบัลลังก์ เฉพาะในยุคสมัยของข้า พระสนมทุกคน รวมถึงนางในที่ถวายตัว แม้จะยังไม่ได้รับการแต่งตั้งก็ตาม หากผู้ใดได้ให้กำเนิดพระโอรสแก่ข้า โอรสของผู้นั้นจะได้เป็นองค์รัชทายาท แม้ว่าจะไม่ได้เกิดแต่พระมเหสีก็ตาม พระราชาลียงโมได้กล่าวเช่นนั้น และแล้ววันนี้ก็มาถึง พระเจ้ายองโม วันที่พระองค์ทรงรอรัชทายาทสืบทอดราชบัลลังก์ และนั่นหมายถึงความมั่นคงของพระองค์เองด้วย ซึ่งรอมาตั้งแต่ที่พระองค์ยังเป็นเพียงองค์ชายรัชทายาท และตอนนี้ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาปกครองบ้านเมืองมาจวบจนถึงปีที่3ก็ยังไม่มีโอรสหรือธิดาแม้พระองค์เดียว สิ่งที่น่าพิศวงก็คือ พระมเหสีและเหล่าพระสนม ก็ดันมาตั้งครรภ์ภายในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ซึ่งตอนนี้ทุกพระองค์ก็อยู่ในช่วงที่ใกล้จะให้กำเนิดพระประสูติการ ก็แล้วแต่สวรรค์จะประทานว่าจะเป็นพระโอรสหรือพระธิดา พระราชายงโมทรงไม่บรรทม ได้แต่เดินไปเดินมาจนขันทีโชเวียนหัว ฝ่าบาททรงเข้าบรรทมก่อนเถอะพะยะค่ะ ในช่วงนี้พระมเหสีและบรรดาพระสนมอยู่ในช่วงที่เตรียมตัวให้ประสูติการ อย่างไรก็ตามพระองค์ย่อมได้เชยชมองค์ชายองค์หญิงตัวน้อยๆ สมดั่งที่ตั้งพระทัยรอคอยมานานพะยะค่ะ จะให้ข้านอนหลับได้อย่างไรกัน ตอนนี้เหล่าบรรดาเมียของข้า กำลังเจ็บปวดทรมาน เพื่อที่จะให้กำเนิดลูกของข้า พระราชากล่าว แต่ตอนนี้พระมเหสีไม่ได้ประทับอยู่ในวังหลวงนะพะยะค่ะ พระนางต้องการไปอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวของพระนางเอง มีก็แต่เชซังกุงเท่านั้นที่ติดตามไปรับใช้ ใช่สินะ เชซังกุงกับพระมเหสีเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก ตอนสมัยที่ข้าเด็กๆ ข้าหนีออกไปเที่ยวเล่นที่นอกวังบ่อยๆ เชซังกุงเป็นเด็กรับใช้ในบ้านของพระมเหสี แต่พระมเหสีในตอนนั้นเป็นคุณหนูผู้มีจิตเมตตา ฉลาดรอบรู้ กลับปฏิบัติตัวกับเด็กรับใช้ในบ้าน ราวกับเป็นพี่สาวของตน เชซังกุงจึงกลายเป็นคนสนิทและเป็นที่ไว้วางพระทัยของพระมเหสีจนทุกวันนี้ พระราชาตรัสถึงเรื่องเมื่อยังทรงพระเยาว์ที่เคยได้เป็นเพื่อนกับพระมเหสีและเชซังกุง ฝ่าบาท เชซังกุงขอเข้าเฝ้าพร้อมองค์ชายน้อยพะยะค่ะ ให้เข้ามาได้ ทำไมเป็นเจ้า ทูลฝ่าบาท หม่อมฉันได้รับพระบัญชาจากพระมเหสี ให้พาตัวองค์ชายน้อยเข้าวังเพื่อที่จะให้ฝ่าบาทได้เชยชมองค์ชายน้อยเพคะ ส่วนพระมเหสีนั้นอยู่กับองค์หญิงน้อยเพคะ อะไรนะ เชซังกุง เจ้าว่าอะไรนะ นี่ข้าได้ลูกแฝดงั้นหรือ ใช่แล้วเพคะฝ่าบาท พระมเหสียังต้องรักษาพระวรกาย อีกสัก3 เดือนจึงจะเสด็จกลับเข้าวังหลวงได้เพคะ ตอนนี้หม่อมฉันต้องขอทูลลาพร้อมกับองค์ชายน้อยก่อนเพคะ ฝ่าบาทอุ้มองค์ชายน้อยไว้ในอ้อมกอด แต่ต้องจำใจคืนให้เชซังกุง เพราะโอรสน้อยต้องกลับไปประทับอยู่กับพระมเหสี อีก3 เดือนพระองค์ก็จะเจอองค์ชายน้อยอีกครั้ง ช้าก่อนเชซังกุง เพคะ พระสนมคังซอพิน ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันมาแสดงความยินดีกับพระองค์ ที่พระมเหสีให้กำเนิดพระโอรส สมดังพระทัยฝ่าบาท หม่อมฉันอยากจะขออุ้มองค์ชายน้อยบ้างได้หรือไม่เพคะฝ่าบาท พระสนมคังซอพิน เจ้าเองก็ใกล้คลอดแล้ว ทำไมยังมาที่นี่อีก พระราชาตรัสขึ้นด้วยความเป็นห่วง หม่อมฉันก็อยากจะมาแสดงความยินดีกับพระองค์ที่ได้พระโอรสองค์น้อยจากพระมเหสี สมดังพระทัยหมาย หม่อมฉันก็เลยไม่อยากจะพลาดการยินดีในครั้งนี้ด้วย เชซังกุงแสดงสีหน้าไม่พอใจพระสนมคังซอพิน เชซังกุง ข้าขออุ้มองค์ชายน้อยบ้างได้หรือไม่ คือว่าพระสนมจะอุ้มไหวหรือเพคะ พระองค์เองก็ทรงมีพระครรภ์ที่พร้อมจะประสูติการได้ทุกเมื่อ ไหวสิเชซังกุง ระหว่างที่พูดก็เอื้อมมือไปแย่งองค์ชายน้อย ราวกับจะกระชากแขนให้ขาด เชซังกุงจำเป็นต้องปล่อย เพราะกลัวองค์ชายน้อยได้รับบาดเจ็บ พระสนมคังซอพินก็แกล้งทำผ้าที่ห่อหุ้มพระวรกายองค์ชายน้อย หลุดร่วงลงกับพื้น เป็นภาพที่ทุกคนทั้งพระตำหนักตกใจมาก รวมถึงพระราชาเองก็ทรงตกพระทัยนิ่งอึ้งไปชั่วขณะ และพระราชาก็รีบเข้าไปเก็บผ้าห่มผืนนั้นขึ้นมา เพราะเกรงว่าองค์ชายน้อยจะหนาว และตำหนิพระสนมที่ไม่ระมัดระวัง ฝ่าบาท หม่อมฉันสมควรตาย โปรดประหารหม่อมฉันเถิดเพคะ ไม่เป็นไร เจ้ากลับไปที่ตำหนักของเจ้าเถอะ พระสนมคังซอพินมองหน้าเชซังกุง พร้อมกับคืนโอรสน้อยให้ และกราบทูลลาฝ่าบาท ไปพร้อมความหงุดหงิดใจ จากนั้นเชซังกุงก็พาตัวองค์ชายน้อยกลับไปที่บ้านของพระมเหสีอย่างปลอดภัย เป็นอย่างไรบ้างเชซังกุง เรียบร้อยเพคะพระมเหสี เจ้าแน่ใจนะเชซังกุง ข้ากลัวเหลือเกิน พระมเหสีพักชอฮวา เกิดไม่สบายพระทัย พระมเหสีโปรดเชื่อหม่อมฉัน หม่อมฉันเชซังกุง พร้อมรับใช้ถวายชีวิต เพื่อปกป้องพระมเหสี และองค์ชายน้อย ขอให้พระองค์อย่าทรงเป็นกังวลไป หม่อมฉันคือเชซังกุงนะเพคะ พระมเหสีพระพักตร์เศร้าหมองพร้อมเรียกชื่อลูกในใจ การที่ลูกเกิดมาท่ามกลางการแย่งชิงตำแหน่งองค์รัชทายาท มันเป็นอันตรายต่อเจ้าเหลือเกินลูกของแม่ แต่แม่จะไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำร้ายเจ้าเด็ดขาด พระมเหสีตั้งสัจจะอธิษฐานกับตัวเอง ทางด้านวังหลวงก็วุ่นวายเหลือเกิน พระสนมลีเฮอินก็กำลังจะให้ประสูติการ หมอหญิงต่างก็วุ่นวายเพราะไม่ใช่เพียงแต่พระสนมลีเฮอินเท่านั้น ยังมีพระสนมโชวอนอึย พระสนมซินซูอก พระสนมคิมอึนกี พระสนมชางเยพยอง แต่มีเพียงพระสนมคังซอพินเท่านั้น ที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจ็บท้องคลอดแต่อย่างใด พระนางเองก็ร้อนใจ อยากจะรู้จริงๆว่าในพระครรภ์ของพระนางเป็นโอรสหรือธิดา แต่พระสนมคังซอพินก็คลอดง่ายกว่าสนมองค์อื่นๆ 3 เดือนผ่านไป พระมเหสีและพระโอรสก็เสด็จกลับเข้ามาประทับอยู่ในวังหลวง ณ ตำหนักพระมเหสี เหล่าพระสนมและบรรดาเชื้อพระวงศ์ต่างก็พากันมาถวายพระพรพระมเหสีและองค์ชายน้อย ยินดีด้วยเพคะพระมเหสี ขอบใจพวกเจ้าทุกคนนะ ไหน คนไหนองค์ชาย คนไหนองค์หญิง ไหนข้าขออุ้มหน่อยสิ พระมเหสีส่งองค์ชายน้อยให้เชซังกุงอุ้มไว้ และพระมเหสีก็ขออุ้มลูกพระสนมทุกๆพระองค์ เรียงตามลำดับเวลาวันประสูติ สนมลีเฮอินให้กำเนิดพระโอรสคือองค์ชายซุนอุก สนมโชวอนอุยให้กำเนิดพระธิดาคือองค์หญิงฮวาวอน สนมซินซูอกให้กำเนิดพระธิดาคือองค์หญิงฮวายุน สนมคังซอพินให้กำเนิดพระโอรสคือองค์ชายซุนโซ สนมคิมอึนกีให้กำเนิดพระโอรสคือองค์ชายซุนมู และพระสนมชางเยพยองให้กำเนิดพระธิดาคือองค์หญิงฮวายอน เมื่อพระมเหสีให้กำเนิดองค์ชาย ซึ่งแน่นอนต้องเป็นว่าที่องค์รัชทายาทของพระราชายงโม พระราชาปลื้มพระทัยที่สุด มิอาจจะหาเรื่องใดๆมาเปรียบได้ พระองค์มีพระโอรสและพระธิดารวม7พระองค์ในปีเดียวกันนี้ เป็นภาพที่น่ารักสนุกสนานเมื่อ7พี่น้องวิ่งเล่นกันประสาเด็กๆ ข้ามีความสุขจริงๆพระมเหสี ที่ข้ามีลูกๆพร้อมกันทีเดียว7 คน เออ ไม่สินะ ต้อง8สิ องค์หญิงแฝดขององค์ชายยองโซชื่ออะไรนะพระมเหสี องค์หญิงยองฮวาเพคะฝ่าบาท และนี่เด็กๆทุกคนก็อายุ6 ขวบกันแล้ว ข้าคิดว่าต้องแต่งตั้งองค์ชายรัชทายาทอย่างเป็นทางการแล้วนะพระมเหสี เจ้าเห็นด้วยกับข้าหรือไม่ หม่อมฉันมิอาจขัดพระบัญชาของฝ่าบาทได้หรอกเพคะ ทั้งสองพระองค์หัวเราะสดใสอย่างมีความสุข แต่พระสนมคังซอพินกลับไม่เป็นเช่นนั้น พระนางทรงมีเรื่องแค้นเคืองพระทัย พระนางหวังอยู่ในใจลึกๆว่าองค์ชายยองโซจะต้องมิได้ขึ้นครองราชย์อย่างแน่นอน แม้หากพระนางจะหาวิธีทำให้องค์ชายยองโซหายไปจากโลกนี้ได้ พระนางก็ยังทรงเป็นกังวลอยู่ดี เพราะในขณะนี้พระมเหสีกำลังทรงพระครรภ์ นั่นก็ยังไม่แน่ว่าจะเป็นโอรสหรือธิดา อย่างไรก็ตามเป้าหมายตอนนี้คือองค์ชายยองโซ ปัญหาตอนนี้นอกจากพระราชาไม่เสด็จตำหนักเราพระสนมแล้ว นั่นก็คือความประสงค์ ของฝ่าบาทที่อยากจะมีโอรสและธิดาเพียงเท่านี้ ที่เหลือขอให้เป็นโอรสและธิดาจากพระมเหสีแต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น งานพระราชพิธีแต่งตั้งองค์รัชทายาท รวมถึงเฉลิมฉลองวันประสูติเหล่าองค์ชายองค์หญิงที่เจริญพระชันษา6 ขวบ ปีนี้เป็นวันที่องค์ชายองค์หญิงอายุครบ6 ขวบ และวันนี้เป็นวันที่องค์ชายยองโซได้รับแต่งตั้งเป็นองค์ชายรัชทายาทอย่างเป็นทางการ ขอบใจขุนนางทุกๆท่านที่มายินดีกับข้า และเหล่าเชื้อพระวงศ์ด้วย พระราชากล่าวอย่างยินดี ยินดีด้วยองค์ชายรัชทายาท ทรงพระเจริญพะยะค่ะ เหล่าขุนนางทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยต่างก็ต้องยินดีด้วยทุกคน พระสนมคังซอพินแค้นใจยิ่งนัก องค์ชายรัชทายาทเจ้าจะกล่าวอะไรต่อหน้าขุนนางและเหล่าเชื้อพระวงศ์ หน่อยหรือไม่ พะยะค่ะเสด็จพ่อ ข้าองค์ชายยองโซ ตอนนี้ในฐานะที่ข้าเป็นองค์ชายรัชทายาท ข้าขอให้สัญญากับขุนนางทุกท่านและเหล่าเชื้อพระวงศ์ องค์ชายองค์หญิงที่เป็นพี่น้องของข้า รวมถึงราษฎรภายใต้การปกครองของพระราชายองโม ข้าจะปกครองบ้านเมืองอย่างเป็นธรรม พัฒนาความเป็นอยู่และความเหลื่อมล้ำทุกๆด้านของราษฎรให้มีความสุข สร้างความเท่าเทียม และมีใจรักในบ้านเมืองของตน ขุนนางที่เป็นผู้ปกครองจะต้องดูแลทุกสุขของราษฎร เป็นหูเป็นตาแทนข้า และพระราชา หากขุนนางท่านใดเดินทางผิดคิดมิชอบ จงหันกลับมาในทางที่เหมาะที่ควรตั้งแต่บัดนี้ นี่คือคำสัญญาและโอกาสที่ข้าจะมอบให้ ฝ่าบาทและขันทีโชเป็นผู้คิดแล้วให้องค์ชายน้อยท่องจำ องค์ชายน้อยยองโซนั้นเฉลียวฉลาดกว่าเด็กวัยเดียวกัน ทรงพระเจริญพะยะค่ะ ขุนนางทั้งหลาย ไม่พอใจรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาทันที ดูเหมือนว่าองค์ชายรัชทายาทองค์นี้จะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับการบ้านการเมืองเกินอายุไปเสียแล้ว และตอนนี้ไม่มีคุณสมบัติใดที่จะคัดค้านการแต่งตั้งองค์รัชทายาทได้ และพระมเหสีก็เป็นคนโปรดมาตั้งแต่ดำรงตำแหน่งพระชายา และยังเป็นพระสหายในวัยเยาว์ ฉะนั้นทั้งพระราชาและพระมเหสีถือว่าเป็นคู่พระบารมีที่เหมาะสมกันที่สุด ขุนนางฝ่ายตะวันตกจึงเป็นกังวล เพราะเป็นฝ่ายสนับสนุนพระสนมคังซอพิน สนมเอกขั้นหนึ่ง และต้องการสนับสนุนองค์ชายซุนโซเป็นองค์รัชทายาท แต่ก็พลาดท่าเสียทีทุกครั้งไป ทุกทีที่แอบลงมือหมายจะสังหารองค์ชายยองโซ ตอนนี้กลับกลายเป็นรัชทายาทอย่างสมบูรณ์ไปเสียแล้ว ทั้งที่ขุนนางฝ่ายตะวันตกดึงเวลายืดเยื้อมาถึง6 ปี ข้ออ้างสารพัด การแต่งตั้งทารกแรกเกิดเป็นรัชทายาทมิเป็นมงคลต่อราชวงศ์ พระราชาก็ยังมิได้แต่งตั้ง จวบจนองค์ชายน้อยพระชันษา3 ขวบ ก็อ้างว่าต้องรอดูพัฒนาการทางสมองเสียก่อน จึงสมควรเป็นรัชทายาท นั่นก็คือรัชทายาทผู้มีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม จนพระชันษา6 ขวบจึงมีวันนี้ แต่อันที่จริงคือตลอดเวลาที่องค์ชายยองโซเกิดมาจนอายุ6 ขวบนั้น ผ่านการลอบปลงพระชนม์มากกว่า9 ครั้ง นั่นเป็นการถ่วงเวลาเพื่อชิงลงมือลอบสังหารองค์ชายน้อย เป็นเหตุให้พระมเหสีชฮวาและเชซังกุงต้องเลี้ยงดูเองอย่างใกล้ชิด อย่างไม่เคยลดละสายตา ห้ามซังกุงและนางนายพี่เลี้ยงแตะต้องพระวรกาย หากต้องตามเสด็จให้เดินห่างราว4 เมตร อันที่จริงทุกครั้งที่องค์ชายน้อยยองโซจะเสด็จไปที่ใดก็ตาม จะต้องไปกับพระมเหสีและเชซังกุง เวลาที่องค์ชายองค์หญิงวิ่งเล่นซ่อนแอบ พระมเหสีให้คัดลอกอักษร ถ้าอยากจะเล่นจริงๆ ก็เล่นกับเชซังกุงเท่านั้น แต่กระนั้นองค์ชายยองโซก็ไม่เคยขัดรับสั่งพระมเหสีเลย ดูเหมือนความคิดจะโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าองค์ชายองค์หญิงในวัย6 ขวบไปเสียแล้ว พระมเหสี ข้าอยากให้องค์หญิงยองฮวาเข้ามาอยู่ในวัง ยังไงนางก็มีศักดิ์เป็นถึงองค์หญิงและก็ยังเป็นน้องสาวขององค์รัชทายาท ทำไมเจ้าถึงปล่อยให้นางอาศัยอยู่ที่บ้านของบิดามารดาของเจ้าล่ะ ทูลฝ่าบาท หม่อมฉันก็ต้องการเช่นนั้นเพคะ แต่ตอนแรกองค์หญิงยองฮวาป่วยหนักจึงต้องให้แยกตัวรักษา เพื่อไม่ให้องค์ชายยองโซติดโรคประหลาดขององค์หญิงไปด้วย เนื่องจากเป็นแฝดกัน แต่เวลาผ่านมาเนิ่นนาน องค์หญิงเป็นที่รักของท่านตาท่านยาย และชอบการใช้ชีวิตนอกวังหลวงมากกว่า หม่อมฉันก็ไม่อยากจะขัดใจลูกเพคะ เป็นเช่นนั้นหรอกรึ ดังนั้นก็แล้วแต่องค์หญิงแล้วกัน อีกอย่างพระบิดาและพระมารดาของพระมเหสีก็จะได้ไม่เงียบเหงาด้วย ทั้งที่ในใจก็อยากให้ลูกสาวอีกคนมาอยู่ในวังให้สมพระเกียรติ เพคะฝ่าบาท พระมเหสีก็มิได้กล่าวสิ่งใดเกี่ยวกับการอยู่นอกวังขององค์หญิงยองฮวา ที่ตำหนักพระมเหสี เชซังกุง ข้าทำถูกต้องแล้วหรือที่ตัดสินใจแบบนี้ เรื่องราวก็ผ่านมาตั้ง6 ปีแล้วนะเพคะพระมเหสี ทำไมพระองค์ยังทรงเป็นกังวลพระทัยอีกเพคะ ก็ข้าเป็นห่วงองค์รัชทายาทนี่นา อย่าทรงเป็นห่วงองค์รัชทายาทเลยเพคะ หม่อมฉันเป็นผู้ใกล้ชิดรัชทายาทมาตลอด รับรองความปลอดภัยได้เพคะ เราทำเช่นนี้ก็เพราะความสงบสุขของทุกคนทั้งพระราชา เชื้อพระวงศ์ ขุนนาง และราษฎร พระมเหสีโปรดวางพระทัยเถิดเพคะ เชซังกุง ข้าฝากองค์รัชทายาทด้วยนะ เพคะ พระมเหสี องค์รัชทายาทเสด็จ เสด็จแม่พะยะค่ะ ข้าคิดถึงเสด็จแม่จังเลย เกิดอะไรขึ้นองค์รัชทายาท ก็ข้ายังอยากอยู่กับเสด็จแม่นี่พะยะค่ะ ตอนนี้เจ้าเป็นถึงองค์ชายรัชทายาทเจ้าต้องอยู่ตำหนักของเจ้าสิ มันก็ใช่พะยะค่ะ แต่ลูกต้องการเชซังกุงไปอยู่กับลูกได้หรือไม่พะยะค่ะเสด็จแม่ ทูลองค์รัชทายาท หม่อมฉันก็ไปไปมามาระหว่างตำหนักพระมเหสีและตำหนักขององค์รัชทายาทอยู่แล้วเพคะ เชซังกุงทูลองค์ชายน้อย งั้นก็แล้วไป อ้อ เชซังกุง วันนี้ข้าต้องเรียนหนังสือกับท่าน งั้นข้ากลับไปรอที่ตำหนักของข้านะ ลูกทูลลาพะยะค่ะเสด็จแม่ พระมเหสีมององค์รัชทายาทตัวน้อยๆ ที่กำลังแบกรับภาระไว้ทั้งที่พระชันษาเพียงแค่6 ขวบ แม่ขอให้เด็กในท้องเป็นน้องชายของเจ้านะองค์รัชทายาท พระมเหสีพระพักตร์ยังเศร้าหมองอย่างที่เคย เวลาผ่านไป10 ปี ณ ตำหนักองค์รัชทายาท เชซังกุง วันนี้ถ้าข้าเรียนวิชาภูมิศาสตร์และการทหารเสร็จแล้ว ข้าขอไปเที่ยวเล่นได้หรือไม่ องค์รัชทายาทจะเสด็จไปที่ใดเพคะ นอกวังหลวง อะไรนะเพคะ รัชทายาทตรัสอะไรออกมารู้หรือไม่เพคะ รู้สิ ทำไมข้าจะไม่รู้ ถึงข้าไม่บอกท่าน ข้าก็จะออกไปอยู่ดี ดังนั้น เรื่องนี้จะเป็นความลับระหว่างเรา เชซังกุง เชซังกุงได้แต่ถอนหายใจ เพราะไม่เคยทัดทานองค์รัชทายาทได้เลยแม้แต่เรื่องเดียว ตอนนี้โตพอที่จะไปไหนต่อไหนได้เองแล้ว และยังเข้าร่วมฝึกวิชาการต่อสู้กับหน่วยองครักษ์หลวงอีก เฮ่อ เชซังกุง ข้าเหนื่อย ข้าต้องการฝึกสมาธิ พรุ่งนี้ข้าจะไปที่กรมทหารพลธนูนะ แจ้งให้ผู้ดูแลทราบด้วย เพคะรัชทายาท เชซังกุงถอนหายใจอีกรอบ เชซังกุง ข้าง่วงแล้ว ข้าจะนอนแล้วนะ แต่ก็ยังไม่นอน ยังอ่านตำราต่อพักใหญ่แล้วจึงค่อยๆหลับไป เช้าวันนี้อากาศสดชื่นจริงๆเลยว่ามะเชซังกุง เอาล่ะ ใครคือผู้บังคับบัญชาของพวกเจ้า กระหม่อมปาร์คโซนิมพะยะค่ะองค์รัชทายาท กระหม่อมเป็นหัวหน้าครูฝึกทหารพลธนูพะยะค่ะ งั้นหรือ วันนี้ข้าอยากฝึกซ้อมยิงธนู ท่านช่วยสอนข้าได้หรือไม่ ปาร์คโซนิมอึกอักมองหน้าเชซังกุง ท่านอาจารย์โซนิม สอนข้าทีเถิด ข้าอยากลองยิงเล่นๆจะเป็นอะไรไปเล่า องค์รัชทายาทเรียกกระหม่อมว่าท่านอาจารย์ กระหม่อมมิบังควรพะยะค่ะ เอาเถอะนา จะเรียกหรือไม่เรียก ท่านก็ต้องฝึกให้ข้าเดี๋ยวนี้ ผ่านไป3 ชั่วโมง องค์รัชทายาทเพคะ เสด็จกลับตำหนักเถอะนะเพคะ นี่ก็ผ่านมา3 ชั่วโมงแล้วนะเพคะ พระองค์ยังจับคันธนูไม่เป็นเลย เดี๋ยวจะทรงพระประชวรเอานะเพคะ เชซังกุงกล่าว กลับกันเถอะเชซังกุง ข้าหิวแล้ว ท่านอาจารย์โซนิม พรุ่งนี้ข้าจะมาใหม่นะ พะยะค่ะองค์รัชทายาท พักโซนิมคิดในใจ พระหัตถ์บอบบางเรียวเล็กเกินไปที่จะฝึกยิงธนูในเวลาไม่กี่วัน แต่ความมานะขององค์รัชทายาทนั้นดั่งภูผา ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนได้ ที่ได้ฟังได้ยินมาช่างแตกต่างเสียจริงๆ ท่านปาร์คโซนิม ข้ามาแล้ว วันนี้ข้าต้องทำให้ได้ เวลาผ่านไป5 ชั่วโมง <sighs> เชซังกุง กลับตำหนักดีกว่า ข้าเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ข้ามาใหม่นะท่านอาจารย์ องค์รัชทายาทเสด็จมาที่กรมทหารพลธนูทุกวันเป็นเวลา3 เดือน สุดท้ายต้องถอดใจเอง ท่านอาจารย์ ข้าเบื่อแล้ว ข้าท้อแท้เหลือเกิน ข้าเข้าใจแล้วว่าทหารพลธนูต้องฝึกหนักแค่ไหน ท่านคงไม่โกรธข้าใช่หรือไม่ ที่ข้าจะไม่มาฝึกกับท่านอีกแล้ว กระหม่อมมิกล้าพะยะค่ะ ตามแต่พระทัยขององค์รัชทายาทเถิดพะยะค่ะ เชซังกุงกลับตำหนักดีกว่า เมื่อถึงตำหนักแทนที่รัชทายาทจะสรงน้ำเปลี่ยนฉลองพระองค์ แต่กลับนั่งอ่านตำรา เป็นกิจวัตรที่เชซังกุงไม่แปลกใจเลย พรุ่งนี้องค์รัชทายาทจะเสด็จกรมไหนอีกเพคะ เชซังกุงรู้ทัน นอกวังหลวง พรุ่งนี้ข้าจะไปเยี่ยมราษฎร ท่านเตรียมชุดให้ข้าด้วยนะ <sighs> เชซังกุงถอนหายใจมาตลอด16 ปี เท่าอายุรัชทายาทตอนนี้ ชุดที่ว่าคือชุดคุณชายทั่วไป เพื่อให้กลมกลืนกับราษฎร ณ ตำหนักพระสนมคังซอพิน วันนี้ที่ข้าเชิญพระสนมลีเฮอินและพระสนมคิมอึนกีมาพบ ก็ด้วยมีเรื่องจะปรึกษาในหัวอกคนเป็นแม่ที่มีลูกชายเหมือนกัน ยินดีเพคะพระสนม เป็นอย่างไรบ้างองค์ชายซุนอุก ตอนนี้กำลังเรียนวิชาประวัติศาสตร์คงจะง่วงน่าดูใช่ไหม องค์ชายซุนอุกได้แต่ยิ้ม แต่พระสนมลีเฮอินไม่พอพระทัยนักเหมือนโดนประจาน เจ้าล่ะ องค์ชายซุนมู ตอนนี้ได้ยินว่าเจ้าเรียนฟันดาบ กระบี่ กระบองไปถึงไหนแล้วล่ะ หรือแค่จับกระบองเจ้าก็หมดแรงแล้ว องค์ชายซุนมูทำได้เพียงยิ้ม แต่พระสนมคิมอึนกีก็ไม่พอพระทัยเช่นเดียวกับพระสนมลีเฮอิน ดูเหมือนว่าพระสนมคังซอพินเชิญพวกนางมาอวดความสามารถของโอรสตนเอง และประจานโอรสของพวกนาง นี่พวกเจ้าทั้งสองต้องเอาแบบอย่างองค์ชายซุนโซของข้า เก่งทุกเรื่องไม่ว่าจะบุญหรือบู๊ องค์ชายซุนโซเป็นคนถ่อมตน ไม่ขนาดนั้นหรอกพะยะค่ะเสด็จแม่ ข้าก็แค่เพิ่งจะเริ่มต้นฝึกหัดพะยะค่ะ แต่ยังไงก็ยังดีกว่าองค์รัชทายาทก็แล้วกัน ที่ไม่ว่าจะบุญหรือบู๊ก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง คุณสมบัติไม่ควรจะเป็นองค์รัชทายาทเสียด้วยซ้ำ พระสนมคังซอพินพูดเสียงดังจนได้ยินไปถึงด้านนอกของพระตำหนัก ในขณะที่รัชทายาทเสด็จผ่านมาพอดี องค์รัชทายาทเสด็จ ทุกคนรีบลุกขึ้นรับเสด็จองค์รัชทายาท เมื่อกี้ข้าได้ยินว่ามีใครกล่าวถึงข้างั้นหรือ พระสนมคังซอพิน คือไม่มีนี่เพคะ ไม่มีเลย ไม่มีงั้นหรือ งั้นข้าก็อยากจะบอกว่าคุณสมบัติของข้าที่ได้เป็นองค์รัชทายาท ไม่ได้เกี่ยวกับว่าข้าต้องเก่งบุญหรือบู๊เหมือนองค์ชายซุนโซหรอกนะ พระสนมคังซอพิน เพราะขุนนางที่เป็นข้ารับใช้ในวังหลวงก็มีออกเยอะแยะที่เก่งทั้งบุญและบู๊ เพียงแค่ข้าเป็นโอรสที่เกิดจากพระมเหสีของพระราชา เท่านั้นก็เพียงพอแล้วที่ข้าจะเป็นองค์รัชทายาทได้ใช่หรือไม่ องค์ชายซุนโซ องค์ชายซุนอุก องค์ชายซุนมู พะยะค่ะรัชทายาท องค์ชายทั้งสามพระองค์ตอบรับอย่างพร้อมเพรียงกัน เชซังกุงกลับตำหนัก วันนี้ข้าอยากกินขนม เชิญเสด็จเพคะ เชซังกุงจ้องหน้าสนมคังซอพิน เหมือนส่งสายตาบอกกล่าวบางอย่าง สนมคังซอพินและทุกๆคนถอนหายใจโล่งอก ตั้งแต่องค์รัชทายาทพระชันษา6 ขวบจนตอนนี้พระชันษา16 ปีแล้ว พระองค์ก็ไปฝึกฝนเล่าเรียนวิชาทั้งบุญและบู๊จนครบถ้วน บทสรุปคือถอดใจกลับไปเองตลอด แต่การลักลอบออกไปนอกวังเป็นที่โปรดปรานยิ่งกว่าสิ่งใดๆ เพราะไปบ่อยมาก เชซังกง วันนี้เตรียมชุดให้ข้าด้วย จะเสด็จออกไปนอกวังอีกแล้วหรือเพคะ รู้แล้วท่านก็ทำตามที่ข้าสั่งก็พอ ระหว่างทางองค์รัชทายาทเห็นเด็กๆกลุ่มหนึ่งนับได้ประมาณ100 กว่าคน มีทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง ทุกคนต่างเข้าไปรุมแย่งข้าวสารที่ทางการนำมาแจกจ่าย แชซังกุง คนเหล่านั้นมาทำอะไรกันเยอะแยะ คนเหล่านั้นคือลูกของชนชั้นรากหญ้า หรือไม่ก็ลูกอนุภรรยาขุนนางที่ไม่ใช่คนโปรด และไม่มีอันจะกิน จึงต้องมารอรับข้าวของที่ทางการนำมาแจกจ่ายเพคะองค์รัชทายาท แค่นั้นมันจะพอรึ คนตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมมีของแจกจ่ายเพียงเท่านั้น อันที่จริงของที่นำมาแจกจ่ายมีเพียงพอ แต่พวกขุนนางทุจริตเอาบางส่วนไปขายให้พ่อค้าตามร้านค้าต่างๆ แล้วพ่อค้าเหล่านั้นก็เอาของเหล่านั้นมาขายให้ราษฎรอีกทีเพคะ แบบนี้ก็ผิดวัตถุประสงค์ของพระราชาสินะ เชซังกุง องค์รัชทายาทเดินเข้าไปที่ร้านขายข้าวแล้วถามซื้อทั้งร้าน เชซังกุงจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อย และไปบอกเด็กๆเหล่านั้นถ้าคนไหนยังไม่ได้หรือได้น้อยไม่พอจะนำไปจุนเจือครอบครัว ก็ให้มารับข้าวสารที่ร้านนี้ไปโดยไม่ต้องเสียเงินสักแดงเดียว เป็นความประสงค์ขององค์รัชทายาท เด็กๆเหล่านั้นคิดว่าองค์รัชทายาทเป็นลูกขุนนางผู้ใจบุญ จึงกล่าวขอบคุณกันอย่างดีใจ ขอบพระคุณคุณชายมากนะขอรับ ข้าน้อยจะไม่ลืมพระคุณของคุณชายเลย เด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาขอบคุณองค์รัชทายาทพร้อมกับจับมือ เชซังกุงรีบดึงตัวเขาออกไป ไม่เป็นไร องค์รัชทายาทปล่อยให้เขาทำตัวตามสบาย เจ้าชื่ออะไร บ้านอยู่ที่ไหน อาศัยอยู่กับใคร รัชทายาทถามเด็กชายผู้นั้น ข้าชื่อชงอี บ้านอยู่ห่างจากหมู่ที่นี่3หมู่บ้าน ข้าอาศัยอยู่กับยายที่ตาบอดขอรับคุณชาย รัชทายาทฟังแล้วสงสารจับใจ แล้วเจ้าล่ะชื่ออะไร บ้านอยู่ที่ไหน อาศัยอยู่กับใคร รัชทายาทถามเด็กหญิงที่ยืนอยู่ใกล้ชงอี ข้าชื่ออูยอน บ้านไม่มีอยู่ อาศัยนอนตามวัด กำพร้าไม่มีญาติเจ้าค่ะคุณชาย องค์รัชทายาทสงสารราษฎรเหล่านี้จัง อยากให้พวกเขาทุกคนมีปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และปัจจัยที่5คืออาชีพที่ยั่งยืน ที่ดินสักแปลง เพื่อจะได้ปลูกข้าวปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ดำรงชีวิตให้เป็นปกติ ไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่ก็ไม่น่าจะจนขนาดนี้ เอาล่ะ พวกเจ้าทุกคนอยากเป็นเพื่อนกับข้าหรือไม่ ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับข้า พรุ่งนี้ให้ไปเจอข้าที่น้ำตกเบกจูใกล้ๆกับวัดอกดองตามนี้นะ ข้าชื่อซองโม เป็นลูกชายพ่อค้าร้านที่พวกเจ้ารับข้าวฟรีนั่นแหละ พรุ่งนี้เจอกันนะ ข้าไม่ได้บังคับนะ ตามแต่พวกเจ้าจะสมัครใจ เชซังกุงส่ายหน้าถอนหายใจอีกแล้ว องค์รัชทายาทกลับมาถึงตำหนักก็เช่นเดิม นั่งอ่านสารพัดตำรา และคัดลอกอักษร แล้วถึงได้สรงน้ำและเข้าบรรทม เป็นแบบนี้จนเป็นเรื่องปกติ เวลาที่จะสรงน้ำ เชซังกุงจะเป็นคนเดียวที่จะคอยรับใช้องค์รัชทายาทในขณะที่สรงน้ำทุกๆครั้ง ตั้งแต่ประสูติกาลจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะเหตุรอบปลงพระชนม์นั้นไม่น่าไว้วางใจ